สวัสดีครับสำหรับบทเรียนนี้จะนำเสนอวิธีการสร้างเกมด้วย Flash นะครับเราจะมาสร้างเกมเขาวงกตกันนะครับ ก่อนอื่นให้ไปที่ เมนูไฟล์ครับ คลิกที่ New นะครับ เลือก Flash File Action Script 3 แล้วก็คลิกปุ่มโอเค หลังจากที่สร้างชิ้นงานขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะมาทำการวาดเขาวงกตกัน โดยไปที่ Panel Tool นะครับ เลือก Line Tool จากนั้นกำหนดสีของเส้น ก็เลือกสีตามต้องการนะครับกำหนดขนาด ความหนาของเส้น ผมกำหนดเป็น 5 นะครับ ก็คือ ให้เส้นหนา 5 point นะครับ จากนั้นเราก็ทำการวาด เขาวงกตตามที่เราต้องการนะครับ เราจะวาดลากเป็นเส้นทางอย่างไรตามที่เราตั้งใจนะครับ เราไม่ต้องวาดให้เป็นหลักการก็ได้ ผมก็ทำการวาดนะครับ จนได้เป็นรูปเขาวงกตเรียบร้อยนะครับ พอเราได้เขาวงกตเรียบร้อยนะครับ ให้ไปที่ Panel Tool เหมือนเดิม เลือก Selection Tool ลากแถบแสงคลุม นะครับคลุมเส้นให้หมดนะครับ จากนั้นก็คลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับ ตรงแนวเส้นตรงไหนก็ได้ จะปรากฏเมนูขึ้นมานะครับ ให้เลือก Convert to Symbol ก็คือเราจะทำการ convert เส้นทั้งหมดนี้ไปเป็น symbol ผมตั้งชื่อเป็น VT line ประเภทของ symbol ให้เปลี่ยนเป็น button จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะได้ symbol ขึ้นมา1 symbol นะครับ ปรากฏอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็คือเป็น VT line ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้าง symbol อีกตัวหนึ่งเป็นเส้นชัย ไปที่ Rectangle Tool นะครับ คลิกตรง ด้านมุมล่างค้างไว้นะครับ เราเลือกทำการเลือก Oval Tool นะครับ ก็คือวงกลม ทำการวาดวงกลม วงกลมด้านนอกก็เป็นสีน้ำเงิน วงกลมด้านในก็เป็นสีแดงนะครับ จากนั้นนะครับ ไปที่ Selection Tool ลากแถบแสงคลุม วงกลมนี้คลิกเมาส์ปุ่มขวา เลือก Convert to Symbol สำหรับวงกลมตัวนี้ก็ตั้งชื่อเป็น VT Win ประเภทก็เป็น Button คลิกปุ่มโอเค นะครับ เราก็จะได้ VT Win นะครับ เป็น symbol ที่เป็นรูปแบบของ Button จับลากมาวางไว้ในจุดเส้นชัยข้างในณปุ่มนี้นะครับ เราก็จะได้เขาวงกตเรียบร้อย จากนั้นไปที่ layer 1ไปที่เฟรมที่ 2 คลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับ อันนี้เราจะมาทำ หน้าจอที่แสดง นะครับว่าแพ้หรือชนะ ก็ไปคลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือก insert blank keyframe นะครับสำหรับหน้า เฟรมที่ 2 อันนี้เราจะ ทำการ ป้อนข้อความคุณแพ้นะครับ ก็ไปที่ selection tool ไปที่ tool นะครับ panel tool เลือก text tool นะครับ จากนั้นก็เลือกฟอนต์ตามต้องการนะครับ เลือกขนาดของฟอนต์นะครับ ขนาด 92 point นะครับ ครับจากนั้นเราก็ทำการ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่าคุณแพ้ แล้วก็เลื่อนมาณจุดกึ่งกลางนะครับ ต่อมาเราจะทำปุ่มนะครับ เพื่อกลับไปยังหน้าแรกเพื่อจะไปเล่นใหม่นะครับ ก็ให้คลิกที่ Oval Tool นะครับ ตรงมุมหัวมุม จากนั้นเลือก Rectangle Tool เดี๋ยวผมจะทำปุ่มนะครับ ข้างในกรอบเส้นกรอบก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ขนาดของเส้นผมแก้เป็น 2 นะครับ ข้างในนะครับ สีก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ จากนั้นเราก็ทำการวาดนะครับ วาดกรอบไว้สักมุมอาจจะเป็นมุมใดมุมหนึ่งนะครับ ตามที่ต้องการ ก็จะได้ปุ่ม จากนั้นก็ไปเลือกที่ Text Tool เปลี่ยนสีตามต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สีน้ำเงิน ตัวอักษรนะครับ ผมก็ลดเป็น 20 พิมพ์คำว่าเล่นใหม่นะครับ แล้วก็จัดให้ตามต้องการนะครับ ก็จะได้ปุ่ม พอได้ปุ่มเสร็จเราก็ไปที่ selection tool นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ convert ตัวกรอบตัวนี้ให้เป็น symbol ก็ลากแถบแสงคลุมนะครับ คลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือก convert to symbol นะครับ ทำเป็นนะครับตั้งปุ่มว่า bt play นะครับ เลือกเป็น button นะครับ คลิกเมาส์ ที่ปุ่มโอเคปุ๊บเราก็จะได้ symbol นะครับ bt play เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ไปที่ layer 1 เฟรมที่3นะครับ ทำการคลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับ ตอนนี้เราจะนะครับ เอาหน้าตาเนี้ยนะครับ เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนข้างใน ก็คลิกเมาส์ปุ่มขวา เลือก insert keyframe นะครับ เราก็จะได้หน้าตาเหมือนกัน เล่นใหม่ แล้วก็คุณแพ้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขนะครับ จากคำว่าคุณแพ้แล้วเป็นคุณชนะ แล้วผมจะเปลี่ยนสีนะครับสีให้เป็นสีเขียว เราก็จะได้เฟรมที่ 1 เป็นเกมนะครับ เฟรมที่ 2 เป็น แพ้นะครับ เฟรมที่ 3 เป็นชนะ เมื่อเราได้นะครับเฟรมทั้ง 3 เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อ symbol ต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นในแต่ละเฟรมนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ไปเลือกที่ selection tool นะครับแล้วนำเมาส์มาคลิกเลือกที่เส้นลายนี้ก่อนนะครับ symbol ของเส้นลาย จากนั้น ไปที่ property นะครับ ในส่วนของ instance name ให้ตั้งชื่อเป็น bt line มาที่ปุ่มเส้นชัย คลิกที่ปุ่มเส้นชัย ตั้งชื่อเป็น bt win จากนั้นไปที่เฟรมที่ 2 ตรงปุ่มเล่นใหม่ตัวนี้ให้คลิก 1 ครั้งนะครับ คลิกที่ปุ่มเล่นใหม่นะครับ จะปรากฏ property ให้ตั้งชื่อว่า bt play lose lose จากนั้นไปที่เฟรมที่ 3 ตรงปุ่มเล่นใหม่ก็เปลี่ยนชื่อเป็น bt play win เราก็จะได้ 3 เฟรมเรียบร้อยที่ layer นี้ ต่อมานะครับทำการสร้าง layer ใหม่ เพื่อทำการเขียนโค้ด Action Script คลิกที่ New Layer ดับเบิลคลิกเราก็จะได้ layer 2 ขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกที่ layer 2 ตั้งชื่อเป็น Action ที่เฟรมแรกนะครับ เฟรมแรกของ Action ให้คลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือก Action ก็จะปรากฏหน้าจอของ Action Frame เพื่อให้เราเขียนคำสั่ง เดี๋ยวผมจะทำการเขียนคำสั่ง Action Script นะครับ ดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือคำสั่ง Action Script นะครับ ก็จะมีคำสั่ง Stop เพื่อให้หยุดเล่นที่เฟรมแรกนะครับ จากนั้นก็มี bt line bt line อันนี้ก็คือชื่อนะครับของ button นะครับ ที่เราตั้งไว้ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็คือเส้นลายตัวนี้ bt win ก็คือปุ่มคำสั่งนั่นเองนะครับ จากนั้นผมก็เขียนเป็นฟังก์ชันนะครับ go lose นะครับ ก็มาเขียนฟังก์ชัน go lose จากนั้นก็ให้ไปที่เฟรมที่ 2 แล้วก็หยุด เฟรมที่ 2 แล้วก็หยุดก็คือหน้าจอแพ้นะครับ ส่วนถ้าเมาส์ไปถึง bt win นะครับ ก็ให้ไปทำฟังก์ชัน go win go win ก็จะไปเปิดเฟรมที่ 3 แล้วก็หยุดนะครับ ก็จะแสดงว่าเป็นฟังก์ชันชนะ จากนั้นฟังก์ชัน play again ก็คือให้กลับมาที่หน้าหนึ่งก็คือเล่นใหม่สำหรับฟังก์ชันนี้จะถูกเรียกในเฟรมที่ 2 และ 3 ซึ่งเราจะต้องเข้าไปเขียนคำสั่ง โดยไปที่เฟรมที่ 2 ของ Layer Action คลิกเมาส์ปุ่มขวา เลือก Insert Keyframe Blank Keyframe เฟรมว่างๆขึ้นมานะครับ Insert Blank Keyframe เสร็จ เราก็นำเมาส์นะครับไปที่ Action Frame เหมือนเดิม แล้วก็ป้อนคำสั่งดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือปุ่ม bt play lose ถ้ามีการกดเมื่อไหร่ให้ไป go play again ก็คือฟังก์ชันก่อนหน้านี้ จากนั้นไปที่เฟรมที่ 3 ของ Layer Action นะครับ คลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือก Insert Blank Keyframe เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ป้อนคำสั่งดังนี้นะครับ เราก็จะได้คำสั่งที่อยู่ในแต่ละเฟรมนะครับ เราก็ทำการปิด Action Frame ได้เลยนะครับ ก็เป็นการเขียนคำสั่งง่ายๆ พอเราทำเสร็จไปที่เมนู Control นะครับ เลือก Test Movie โอเค ก็จะเข้ามาในส่วนของการเล่นเกม วิธีเล่นก็คือนำเมาส์เข้าไปลากไปเรื่อยๆ ถ้าเราไปชนเมื่อไหร่ก็จะขึ้นคำว่าคุณแพ้แล้วนะครับ ถ้าต้องการเล่นใหม่ก็ไปคลิกที่ปุ่มเล่นใหม่ แล้วเราก็ทำการเล่นสำหรับบทเรียนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ